ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนะคะเอ่อล้นเข้าท่วมที่ว่าการอำเภอนครชัยศรีและพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายกว่า 4,000 ไร่ค่ะ สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ จากปริมาณน้ำในแม่น้ำท่าจีนค่ะ ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ล่าสุดค่ะน้ำได้เอ่อล้นเข้าท่วมบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอนครชัยศรีสูงประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ แต่ยังคงเปิดให้บริการประชาชนตามปกตินะคะ พร้อมทั้งเร่งสูบน้ำค่ะ และวางกระสอบทรายเสริมแนวกั้นน้ำที่เพิ่มขึ้นนะคะ ขณะที่ชาวบ้านหมู่ที่ 2 ค่ะตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีค่ะ ได้เร่งช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวใส่เรือนะคะ ก่อนที่จะได้รับความเสียหายจากปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น ในส่วนของด้านนายสมหมายโพทองนาคนะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีนะคะ เจ้าของนาข้าวค่ะได้กล่าวว่า จากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทำให้พื้นที่นาข้าวของชาวบ้านนะคะ ได้รับความเสียหาย ตนเองและชาวบ้านค่ะ จึงได้ร่วมกันลงแรงเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ และช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือได้รับความเดือดร้อนนะคะ จนกระทั่งในวันนี้ค่ะ ชาวบ้านได้มาร่วมกันช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตของตัวเองค่ะ ซึ่งประมาณ 20 ไร่นะคะ ขณะนี้ได้เก็บเกี่ยวไปแล้วกว่า 4 ไร่ค่ะ โดยไม่หวังว่าจะเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดค่ะ เนื่องจากปริมาณน้ำนะคะที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งครั้งนี้ค่ะนับเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ ที่เกิดน้ำท่วม พื้นที่นาข้าวของตนเองและชาวบ้าน ส่วนข้าวที่เก็บเกี่ยวมาแล้วนะคะ จะต้องนำไปตากให้แห้งก่อน ก่อนที่จะนำไปจำหน่ายในโรงสีต่อไปค่ะ
เมื่อปี 54 ที่ว่าเยอะๆก็ยังไม่เท่านี้ครับ ก็คือว่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแค่ชาวบ้านเขาอยากมาช่วย คือการทำนาเนี่ยคือเอาแม่ประสบไปจมน้ำเนี่ย มันก็มองดูกันไม่ดีทุกคนในชาวบ้านในแถวเนี้ยเขาก็เลยอยากจะช่วยลูกบ้านอยากมาช่วยโอ้โหสถานการณ์ก็คือ ค่อนข้างหนักอะครับค่อนข้างหนักครับ เพราะมันหนักกว่าปี 54บางที่ไม่เคยท่วมเยอะก็ท่วมเยอะ ขึ้นครับขึ้นครับ ตอนนี้ทรงแต่ว่า2 วันนี้ขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะมากคือในคลองที่คลองใหญ่ระบายน้ำก็คือปกติไม่เคยขึ้น
ภายในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำแม่น้ำท่าจีนค่ะ เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนอกแนวคันกั้นน้ำนะคะ ในพื้นที่อำเภอบางเลนอำเภอนครชัยศรีและอำเภอสามพรานค่ะ รวมทั้งสิ้นนะคะ 44 ตำบล 303 หมู่บ้าน 6,916 ครัวเรือน มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายบางส่วนค่ะ 3,200 หลังคาเรือน ประชาชนได้รับผลกระทบนะคะจำนวน 21,233 คน และมีพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายกว่า 4,000 ไร่ค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนค่ะ ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง